สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการที่นี่เสียงจากอบจ
เสียงจากอบจค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็น EP ที่3นะคะอยู่กับดิฉันสุพิชาแวงชัยภูมิเบียร์ค่ะ
ค่ะ และก็ใหม่นะคะ อารดาวรรณกุลค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มากับบรรยากาศเย็นๆลมพัด
ค่ะ
โชยโชยหรือวอยๆนะคะน้องใหม่
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราก็มาเข้าสู่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็จับสัญญาณฤดูหนาวนะคะประจำปี 2567 นะคะก็เริ่มแล้วนะคะก็คือทางภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกรวมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมีฝนใหม่ฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองนะคะก็ต้นเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มเย็นลงนะคะคนไทยวางแผนเตรียมรับลมหนาวปีนี้ก็คือรายงานสภาพอากาศก็ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะคะ
ค่ะก็ขนาดพวกเราเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็ร้อนนะคะเดี๋ยวช่วงกลางวันนี่คือร้อนและช่วง
ค่ะ
เช้าๆกับช่วงเย็นๆเนี่ยก็คืออากาศนี้จะเปลี่ยนนะคะก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีเริ่มหลายๆบ้านก็มีการผิงไฟก่อกองไฟนะคะหรือทำอาหารปิ้งย่างช่วงนี้
ค่ะ อืม
ช่วงเย็นๆ
หิวเลย
หิวเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อาหารที่บ้านเราก็ถนัดก็คือหมูกระทะนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นข้าวจี่ของชาวชัยภูมิก็เป็นที่น่ากินน่าอร่อยก็สรรหาเลือกสรรร้านที่ถูกสุขอนามัยนะคะก็สามารถคัดเลือกสรรสิ่งดีๆกับชีวิตเราได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
EP ที่ 3 นะคะของรายการที่นี่เสียงจากอบจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีนโยบายนะคะนโยบายทั้ง 9 ด้านของท่านนายกสุริวรรณนาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะแต่วันนี้เนี่ยเราหยิบยกมาเป็นบางนโยบายนะคะแล้วก็เราจะมานำเสนอภารกิจโครงการกิจกรรมนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิของ
ค่ะ ค่ะ
นโยบายนะคะตามนโยบายของท่านนายกเดี๋ยวเรามีอะไรไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะในส่วนของด้านกีฬาแล้วก็นันทนาการนะคะก็วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะคะที่ผ่านมานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้จัดการแข่งขันกีฬานะคะนักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 นะคะรอบคัดเลือกตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะโดยนางสาวสุรีวรรณนาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะก็จะเป็นการแข่งขันประจำปี 2568 รอบคัดเลือกตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็จะมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะโดยมีนายสุชีพ เสวตกมลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะแล้วก็จะมีนายเจษฎาแพงแสงไพศาลปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายวัลลภชัยคานนะคะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิผู้อำนวยการกองผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิคณะครูและก็นักเรียนนะคะในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมงานณสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
เปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รอบคัดเลือกตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัย
ค่ะแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งด้านนะคะเป็นนโยบายของท่านสุริวรรณ
ค่ะ
นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็คือด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะคะนางสาวสุริวรรณ นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิผู้อำนวยการกองสาธารณสุขหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมนะคะร่วมประชุมสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 นครราชสีมาเรื่องการทำงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนด้าน สาธารณสุขนะคะและก็การดำเนินงานดูแลผู้ป่วยโรคไตนะคะของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดชัยภูมิค่ะณห้องเทพนาชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะก็เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะก็นางสาวสุรีวรรณ นาคสายนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็พร้อมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะสมาชิกสภานะคะเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 นะคะ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ28 กรกฎาคม 2567 นะคะ
ค่ะ
ก็จะโดยมีนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวชัยภูมิกว่า 1,000 คนเลยนะคะร่วมพลังแสดงความจงรักภักดีนะคะตามโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ค่ะนี่ก็จะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะนี่ก็จะที่ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายนะคะตลอดจนจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้โรคนะคะหลอดเลือดสมองภายใต้หัวข้อคนไทยสมองดีนะคะแล้วก็มีการรณรงค์เชิญชวนคนไทยให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะอันจะเป็นการป้องกันการเกิดโรคนะคะหลอดเลือดสมองได้อีกทางหนึ่งณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะและก็เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะนางสาวสุริวรรณ นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการประชุมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 นะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายวัลลภชัยคานค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและก็ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิณห้องประชุมภูคิงชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะในส่วนของนโยบายนะคะด้านการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะก็เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะคะนางสาวสุรีวรรณ นาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิร่วมเป็นเกียรติในการประกวดมิสแกรนด์นะคะชัยภูมิ 2025 นะคะรอบตัดสินโดยมีนางสาวออนอาภาโลวิระรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้เป็นประธานในการประกวดนะคะก็อยู่ที่โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทจังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และก็เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2567 นะคะนางสาวสุริวรรณ นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารดีดนตรีมันนะคะครั้งที่ 7 ประจำปี 2567 ค่ะพร้อมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะนายเจษฎาแพงแสงไพศาลนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะโดยมีนายสมพรบุญเกินนะคะประธานชมรมผู้ประกอบการ การค้านะคะอาหารจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นผู้กล่าวรายงานณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของด้านศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีนะคะก็เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะคะนางสาวสุรีวรรณ นาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมถวายกฐินสามัคคีนะคะร่วมกับผู้ช่วยดร.สานนท์ด่านภักดีนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะนายกพุทธสมาคมจังหวัดชัยภูมิแล้วก็คณะพร้อมด้วยศรัทธาเจ้าภาพกฐินสามัคคีก็จะจัดอยู่ที่นะคะวัดไพรีพินาศชุมชนเมืองเก่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะนางสาวสุริวรรณ นาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีปริวาสกรรมนะชุมชนบ้านหนองแวงตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์ประจำปี 2567 ค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินางสาวสุวรรณศาสตร์ศรีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายเอกพลสงวนวงชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิอำเภอบำเหน็จนรงค์เขต 2นะคะนางสาวทรายศิรินนะคะผู้มาสกุลนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตเขต 2ค่ะณวัดศาลาทรงตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะก็กิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 นะคะก็ท่านนายกท่านสุรีวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายอนันต์นาคนิยมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีงานนี้ก็จะจัดอยู่ที่วัดชัยภูมิวนารามนะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งด้านนะคะนโยบายค่ะด้านการบริหารจัดการค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
1 พฤศจิกายน 2567 นะคะนางสาวสุริวรรณ นาคสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะนายเจษฎาแพงแสงไพศาลนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิกล่าวต้อนรับข้าราชการนะคะที่โอนย้ายมานะคะแล้วก็พนักงานจ้างที่ผ่านการคัดสรรและก็คัดเลือกนะคะ ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะณห้องประชุมภูคิงชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2567 นะคะท่านนายกนางสาวสุรีวรรณ นาคไสยนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนะคะหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและก็หัวหน้าหน่วยงานภาคเอกชนนะคะครั้งที่ 10/2567 นะคะประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะครั้งนี้ก็จะมีนายอนันต์นาคนิยมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะเป็นประธานในการจัดประชุมณห้องประชุมพญาแลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็นโยบายด้านสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะก็คือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคสาธารณูปการค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
28 ตุลาคมนะคะถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ทางฝ่ายสาธารณูปโภคกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างนะคะ ถนนตามแผนงานนะคะของเราเนี่ยก็คือทำตามแผนงานไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รวมถึง ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีการโทรเข้ามาเนาะโทรเข้ามาบอกว่าแจ้งเข้าว่ามาว่า ไฟฟ้าในเส้นทางนั้นๆไม่สว่างอย่างนี้นะคะ เราก็ลงพื้นที่ไป
ค่ะ
นะคะ ไปดูแล ก็จะมีที่แรกนะคะที่ลงไปค่ะสายทางชยท 1-0113 นะคะบ้านหนองโจดถึงบ้านวังตะเข้บ้านหนองจานที่อำเภอหนองบัวระเวนะคะ แล้วก็อีกสายทางนะคะสายทางที่2ค่ะเป็นสายทางชยท 1-0104 แยกทล225นะคะ ถึง ทางหลวงชนบทนะคะลุบโพหนองกระทุ่มอำเภอบ้านเข้าค่ะ แล้วก็ อีกหนึ่งสายทางนะคะสายทางชยท 1-0001 แก้งคร้อท่ามะไฟหวานที่อำเภอแก้งคร้อค่ะ สายทางชยท 1-0103 ที่บ้านหนองคันนะคะไปจนถึงบ้านโคกกุงที่อำเภอแก้งคร้อค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสายทางนะคะสายทางชยท 1-0098 ค่ะแยกทล201 บ้านสะสี่เหลี่ยม บ้านหลุบงิ้วนะคะที่อำเภอจตุรัสค่ะ สายทางชยท 1-0089 แยกทล205 นะคะ บ้านหนองอีหล่อนะคะถึงบ้านตาลที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสายทางนะคะสายทางชยท 1-0050 บ้านแดงถึงบ้านสว่างที่อำเภอภูเขียวค่ะ สายทางชยท 1-0046 นะคะ บ้านหนองบัวผักเกวียนถึงบ้านเพชรที่อำเภอภูเขียวค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสายทางนะคะ สายทางชยท 1-0085 บ้านนนทองถึงบ้านภูดินที่อำเภอคอนสวรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่1นะคะของในการไปดูไฟในครั้งนี้นะคะ ไฟฟ้าส่องสว่างที่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมโครงการแล้วก็ การลงปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะตามนโยบายของนางสาวสุรีวรรณ
ค่ะ
นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ ช่วงสุดท้ายเป็นงานบุญ
ค่ะ งานบุญ
วัฒนธรรมประเพณีนะคะที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะก็สิ่งที่ชาวชัยภูมินะคะก็นับถือศรัทธาแล้วก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะของชาวชัยภูมิก็คือท่านเจ้าพ่อพญาแล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชาวชัยภูมินะคะก็ได้พร้อมกันสร้างอนุสาวรีย์ของท่านไว้เป็นที่ระลึกก็ไว้อยู่ที่ บริเวณหนองปะเท่า
ค่ะ
นะคะก็ได้มีการสร้างอาคารนะคะศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ซึ่งจะมีการฉลองอาคารก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่10 ถึงวันที่22พฤศจิกายน
ค่ะ
2567 นะคะ ก็เป็นกิจกรรมบำเพ็ญมหากุศลนะคะ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะคะ ที่ทรงพระชนมายุครบนะคะ 6 รอบ แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่เจ้าพ่อพญาแลในงานฉลองอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ ณ มณฑลพิธีศาลเจ้าพ่อพญาแลชุมชนหนองปะเท่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิส่วน รายละเอียดมีอะไรกันบ้างคะน้องใหม่
ค่ะสำหรับวันที่ 10 นะคะวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
10 พฤศจิกายน 2567 ค่ะก็จะมีนะคะสมาศีล8นะคะ ก็คือถือศีลนั่นเองก็คือถือศีลวันที่
ค่ะ
10 11 12 12 นะคะจึงไปจนถึงวันที่
ค่ะ
12 ค่ะแล้วก็สำหรับวันที่
ค่ะ
13 เองนะคะวันที่ 13 เองค่ะก็จะมีพิธีนะคะพิธีที่มณฑลพิธีอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลชั่วคราวนะคะก็เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกานะคะไปจนถึงนู่นแหละค่ะไปจนถึงเที่ยงไปจนถึงเย็นนะคะก็จะมีพิธี
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีขบวนแห่ค่ะขบวนแห่ท่านเจ้าพ่อพญาแลนะคะออกจากศาลพญาแลท่านเจ้าพ่อเนี่ยชั่วคราวนะคะแล้วก็ไปตามเส้นทางที่ทางคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเนี่ยกำหนดไว้
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางเดิมนะคะที่เราแห่บุญเดือน 6เนาะ
เดี๋ยวเราฉายในสไลด์ให้ดูแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมไปดูพร้อมๆกันกับคลิปที่เราจะเสนอนะคะเราติดลิงก์ไว้ให้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันพฤหัสบดีนะคะที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ค่ะก็มีพิธีเช่นเดียวกันนะคะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะอันนี้
ค่ะ
ก็คือที่ มณฑลพิธีนะคะมณฑลพิธีหน้าอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่นะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะมีทั้งพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์นะคะแล้วก็ จะมี เขาเรียกว่า มีพระอาจารย์ดังๆเนาะมาร่วมในวันนั้นด้วยนะคะเกจิอาจารย์ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับวันนั้นเองนะคะก็ช่วงบ่ายๆค่ะก็จะมีรำถวายเจ้าพ่อพญาแลนะคะบริเวณรอบอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่นะคะอันนี้ก็คือ
เกจิอาจารย์ <laughs> ค่ะ
เป็นพิธีในส่วนของวันที่13 14นะคะแล้วก็ ก็คือมหรสพเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 หรือวันที่ 12 นี่แหละค่ะไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน
ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะพี่เบียร์ก็ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็ที่ศรัทธาท่านเจ้าพ่อพญาแลนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนมาเนาะเพราะว่า100
ค่ะ ค่ะ
ปีนะสร้าง1ครั้งนะคะเพราะว่าอาคารหลังเก่าเนี่ยก็คือสร้างมานานแล้วนะคะแล้วก็มีสภาพเสื่อมโทรมตามกาลเวลาค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของงานพิธีนะคะ เกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อพญาแลนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะ ข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิได้ผ่านช่องทางไหนบ้างคะน้องใหม่
ก็จะมีเพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ TikTok องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิแล้วก็
ค่ะ
YouTube ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิด้วยค่ะค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้
วันนี้ ค่ะ
เราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ